ผมวันนี้ควาญโบ้นะครับ ทางช่องพลายโดมพังแม่เงินนะครับวันนี้ผมจะพามาเกี่ยวหญ้าฮะสวยๆทั้งนั้นนะครับมาดูกันครับ หญ้าเกรดเอครับนี่ ผมจะเกี่ยวไปบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของผมวันนี้ครับ แต่ยังไม่เป็นนะครับผสมพันธุ์ยังไม่เป็น นี่ฮะดูครับ สวยมากเลยครับ เกรดเอครับสวยมากเลยครับดูครับ สวยสวยมากเลยครับ ฝั่งนู้นพนักงานแบกครับมัน ผู้ช่วยครับผู้ช่วย ครับแบกครับสายแบก แบกอย่างเดียวครับตัดไม่เป็น หญ้าสวยๆเกรดเอทั้งนั้นนะครับ ได้กินของเกรดเอแน่นอนครับวันนี้ช้าง สวยๆครับสวยๆดูครับ โอ้ สวยมากครับสวยมาก เกรดเอทั้งนั้นครับสวยๆ เกี่ยวง่ายครับเกี่ยวง่าย รับประกันครับช้างกินดีแน่นอน สลับครับสลับกันเกี่ยวบ้างครับวันนี้ผมเหนื่อยแล้ว โอ้ สวยมากครับสวยมากจริงๆครับ ถือว่าเป็นเกรด double A เลยฮะ มาไปเอาไปบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะวันนี้ สวยมากครับสวยโอ้โห ใครสนใจมาเลยครับเยอะครับเยอะครับ เยอะจริงๆครับ ประมาณ20 ไร่ได้ครับตรงนี้ เยอะจริงๆครับ ครับสายแบกของเรา ฝั่งนู้น สวยมากสวยมาก วันนี้กิจจัดเต็มอิ่มเลยวันนี้ครับ หอบโตๆ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับวันนี้ มันแน่นอนดูครับมันอยู่ตรงฝั่งนู้นครับ สวยมากจริงสวยจริงๆครับ เยอะเลยครับเยอะด้วย เกี่ยวง่าย ยิ่งเดินไปดูใกล้ๆยิ่งสวย เยอะด้วยครับเยอะด้วย ใครสนใจมาเลยครับมาเลยครับไม่หวงครับผม ผมอยากให้ไอ พี่ควานช้างทุกคนนะฮะมาตัดเลยนะฮะมาเกี่ยวเลยครับเนี่ยเยอะครับเยอะ ไม่หวงครับผม ไม่หวงครับเนี่ยสวยมากเลยครับ ช้างแก่ๆเนี่ยผมอยากให้มาเกี่ยวตรงนี้จังเลย เพราะมันสวยจริงๆครับดูดิครับโอ้โห เสียดายครับ เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วครับผมจะเอาต้นสับปะรดอีกต่อครับ วันนี้ ไม่ใช่ แค่เกี่ยวหญ้าอย่างเดียวนะครับ เอาสับปะรดด้วยครับวันนี้เอาไปบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวประมาณเกี่ยวได้ครึ่งรถครับครึ่งกระบะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดสับปะรดต่อนะครับ ไปเจอกันที่ป่าสับปะรดนะครับระยองครับที่ระยองครับผม ถึงไอ้ป่าสับปะรดนะครับสวยๆต้นใหญ่ๆครับวันนี้กับแสงแดดอ่อนๆหรืออุ่นๆนะฮะ ดูครับ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยครับวันนี้ ต้นใหญ่มากครับ เนี่ย ใหญ่มากครับ ดูสิครับ สวยด้วยครับ ต้นใหญ่มากครับหนักก็หนักครับ ทั้งเหนื่อยครับวันนี้ ทั้งหญ้าทั้งต้นสับปะรดวันนี้ จัดไปเลยครับ กับไปพายโดมกับทั้งแม่เงินวันนี้ ได้อิ่มไปเลย สวยครับเนี่ยต้นใหญ่ๆครับ โอ้ ดูครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ โอ้ กับแดดอุ่นๆ เพื่อช้างครับเพื่อช้าง สู้ทุกอย่างครับ
เอาไปช้าง ช้างว่าง
สู้ๆครับผม
ช้าง
ร้อนแค่ไหนก็ต้องสู้ครับ จะให้ไปเอาไปให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กินวันนี้ พลายโดมกับพังแม่เงินครับ ครับผมคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
และให้กำลังใจพวกเราด้วย
และให้กำลังใจ คนควานช้างเลยครับผม อย่าลืมนะครับช่องพลายโดมพังแม่เงินนะครับผม